ซี้ซั้วเที่ยว มา อี พี นี้พามาปีนเขาโด่แม่ถัน อ่า อำเภอบ้านดง เอ๊ะ บ้านเชิงผาเนาะ ตำบล บ้านดง เออ ตำบลดง จังหวัดสุโขทัยนะ นี่บรรยากาศ อ๋อ มันมีเชือกหน่อยมันก็ไม่นั่น
ได้เวลานี้ต้องถอดแมสละ
ประมาณกี่กิโล
โอ้โห
สัก
ไม่ไหวละ
กิโล
ไปขึ้นมาก่อนเลย
กิโลแมว
ขึ้นไปตามเชือกเนี่ย
ถอดแมสเถอะ
เฮ้ย อย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าเดินแล้ว เขาเรียกว่าปีน กระจายหกไวๆ
ไปก่อนเลย
ไอ้ที่รอไม่ใช่อะไรเหนื่อยเหมือนกัน
ไปแล้วดิไปดูแล้ว
โอ้โหเดินขึ้นไปนู่น
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
ก็ค่อนข้างทุลักทุเลอยู่ เอาหายไปไหนละ ยังอยู่ยังอยู่ ผมว่าจริงๆมันก็ น่าเที่ยวนะ เพราะว่า เนี่ยขึ้นไปไม่รู้วิวมันจะสวยขนาดไหน ตอนนี้ วันนี้วันที่สองนะ สองมกราวันที่ถ่ายอยู่นะ สองมกราเวลาประมาณ เจ็ดโมงนิดๆ เจ็ดโมงกว่าๆ ตรงเนี้ยถ้าเราขึ้นไปมันจะเห็นวิวทั้งฝั่งเขตลำปางแล้วก็เขตสุโขทัย ของอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะ <laughs> นู่น คน ไกด์ <laughs> โอเคเดี๋ยวตัด เดี๋ยวพาขึ้นไปดูเกือบถึง ฮะ เดี๋ยวตามขึ้นมานะ โอเค โอเค ถึง ลานพุทธแล้ว ไม่รู้อยู่ตรงไหน ขึ้นมาพอสมควร น่าจะใกล้ถึงอะไรอีกนิดนึง ถ้าเกิดเราไปเที่ยวพวกตามธรรมชาติเนาะ เราถามเขากี่กิโล แล้วเขาจะพูดลงท้ายด้วยกิโลแมวอ่ะ ก็คือทางอย่างนี้แหละ อุ้ย เมื่อกี้เจอ เจอคนเดินสวนลงไปนะ เขาบอกเขาขึ้นมาไม่ไหว เขากลัว อันนี้เดี๋ยว พอถึงช็อตเด็ดเดี๋ยว หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายทีแล้วกัน เพราะว่ามันทางไต่ลำบาก ขึ้นมาถึงร้อนพอดี นี่เรามาถึงยอดแล้ว มีคนยืนถ่ายรูปอยู่ ทางมันแคบนะ เลยไม่เข้าไป อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพามาดู พามาดูทาง ตรงนี้ ปกติลงอะปุ้ง เรียบร้อย ข้างล่างเป็นผา แต่ว่าบรรยากาศนี่แบบสวยอะ แต่ตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว ขอพักกัน ตรงนี้จะเป็นฝั่งหมู่บ้าน หมู่บ้านกลางดง บ้านกลางดง ตำบลกลางดง อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยเนาะ ตรงนั้นจะเป็นถนนนะ ถนน ทางไปลำปางฝั่งนี้ ถ้าเกิดพ้นฝั่งนี้ไปก็ไปลำปางอะเนี่ยจริงๆอะเรายืนอยู่ตรงยอดนั้น ยอดตรงนั้นอะเราก็จะเห็นลำปางเนาะ มันเป็นเขตเหมือนกับเป็นเขตติดต่อนะตรงเนี้ย ตรงเส้นตรงเนี้ย ก็คือตรงนี้เป็นเขตติดต่อระหว่างลำปางกับ สุโขทัย คนที่อยู่แถวนี้จริงๆก็เป็นคนพูดภาษาทางเหนือหมดเลยเนาะ เนี่ยมีอำเภอเนี่ยแหละอำเภอทุ่งเสลี่ยมที่พูดทางเหนือเนาะ ถ้าเกิดลงไปอีกอำเภอหนึ่งเขาก็ไม่พูดกันแล้ว เขาจะพูดภาษาสุโขทัย พูดเนอๆ เป็นวิวเดียวครับคนอีกฟากหนึ่งกับตรงเมื่อกี้ ตรงนี้ตรงนั้นจะเป็น เดี๋ยวถ้าเกิดได้ทำคลิปจะเอาลงด้วย ตรงนี้ ห้อมโดฟาร์มนะครับ ตรงนี้ที่เคยไปถ่ายละ ห้อมโด เดี๋ยวจะตัดตัดไม่ตัดอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็ถนนเส้นนั้นปึ๊บเข้าไปตรงนี้เป็นลำปางอะ หลังเขาลูกนี้ก็คือลำปางอะนะครับ อำเภอเถินนะ จังหวัด ลำปาง ตรงนี้ก็ ทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย เดี๋ยวจะลงกันละ ไป นี่ถ่ายให้ดูบรรยากาศทางลง ขึ้นมาก็เอาไปรองเท้าผ้าใบเนาะรองเท้าแตะเดี๋ยวมันจะขาด โอเคจบแล้วสำหรับ โด่แม่ถัน ต่อไปจะพาไปไหนเดี๋ยวว่าอีกที พาชมบรรยากาศ ทางเข้ามันจะอยู่ มันเข้าได้สองทางนะพี่โรงเรียน
กับวัด
โรงเรียนเชิงผา
กับวัดเชิงหา
กับวัดเชิงผาถ้าโรงเรียนตรงเชิงผาก็เนี่ยตรงสนามเด็กเล่น ตรงสนามเด็กเล่นอ่ะไอ้ตรงเนี้ย
เดินตรงเลย
นี่มันจะมีเชือกแล้วก็เดินตรงขึ้นไปเลย
ตามเชือก
เกาะเชือกขึ้นไป ทางข้างบนนะไอ้นั่นนะระวัง
รีบไปไหนก๊อกน้ำอยู่ฮะ
ขามันหินมันจะบาดขา อันนี้นะครับ พา มีอีกจุดหนึ่งนะเขาพามาดูว่ามันเป็นทางขึ้นได้ ไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นวัดเอ๊ะอันนี้วัดอะไรนะพี่เชิงผา เนี่ยตรงข้ามวัดเชิงผาข้ามสะพานมาจะเป็น น้ำเล็กๆนี่เป็นทางขึ้นขึ้นทางนี้ได้ มันจะมีถ้ำ อุบาลี ถ้ำดินลานพุทธอ๋อลานพุทธก็เมื่อกี้จุดชมวิวอ๋อสี่ร้อยห้าสิบเมตร ประมาณเกือบครึ่งกิโลนะเมื่อกี้ที่เดินเดินกัน แต่มันสี่ร้อยห้าสิบกิโลแมว ทางขึ้นก็จะประมาณนี้แต่ตรงนี้น่าจะโอเคหน่อย พักกันพักกัน
นี่แกว่า
เมื่อกี้ขึ้นก็ไม่ได้เอาน้ำขึ้นมา
เมื่อกี้ว่าอะไรก็เดี๋ยวเราไปขึ้นเส้นดูอีกที่เส้นหรอเมื่อกี้พักก่อน
ไปไหมล่ะ ไปไหมล่ะไปได้นะแต่ต้องพักกัน
อ้าวแล้วรู้ว่าขึ้นไปตรงนี้
อันนั้นขึ้นไปไหว้พระ
ไปขึ้นถ้ำ
ให้พี่เนตขึ้นมาคนเดียว
จะไหว้พระหรือว่าจะขึ้นขึ้นอีกรอบ
เนตขึ้นไปเลยพี่เรากับพี่
ไอ้กลุ่มเมื่อกี้ก็น่าจะงงอ่ะนะเออมันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแหมอย่างอีก
อ๋อมันคือไปแค่นี้เองเหรอ
โอ้ย อ๋อมันอ้อมมันก็ไปบรรจบที่เดิม สี่ร้อยเมตร
อ่ะแล้วสองคนตะกี้มันอ้อมอยู่ไหนพี่
กูขึ้นพระแปลงไปอีต้องขึ้นนี่มาเลย
เข้าไปพอดู อ่ะไปฉายเข้าไปด้วย ไปเข้าไปดู
ไม่ มันมีตัวอะไรข้างใน
มีดิ ทำไมจะไม่มีเนี่ยเห็นทางมันปะเนี่ย
อืม
ห่างอะไรวะห่างตัวแหละ พี่ล็อกรอยตัวอะไรอะ เนี่ย
งูมั้ง
งูเหรอ
งูเออว่ะ แต่แต่นะ
แค่นี้เราก็ฟู่ฟู่กันแล้วนะ
เออแค่นี้ก็ได้ยินเสียงข้างคาว เออใช่งูจริงด้วย เห็นนะนี่ในกล้อง
งูหลวง
งูหลวงแน่งูเจ้าที่อ่ะ เฮ้ย สมาเตอร์ อุ้ยน้องๆข้างบนสาธุไหนทางไหนข้างล่างเนี่ย
ได้สร้างพระเจดีย์นี่ไงเมื่อพศสองสี่ สี่
ไหน
นี่ไง สอง สี่
ไหนมึงอ่านจากตรงไหนเนี่ยมึงอ่านทิปเหรอเนี่ยนะ
นั่นไง เออ
เฮ้ยมึงอ่านทิปเนี่ยนะ
เออ
อ่านไหนอ่านต่อดิพี่มองไม่เห็นพี่ตาสั้น
ได้สร้างพระเจดีย์เมื่อพศสองสี่ สี่เจ็ดเหรอ ปีมะเมีย
กี่ปีวะ สองสี่สี่เจ็ดร้อยปีเหรอ
ข้างขึ้น
เฮ้ย
เหนือ
สองสี่สี่เจ็ด
ตรงเสือ เดือนมีนา
ลองเดินไปดูไหม
สำรวจก่อนไงนี่ต้องสำรวจก่อน
สำรวจอีกทีครับรู้ตัวอีกทีอยู่นู่นน่ะลานพุทธอ่ะ
ไม่เป็นไรโทรหาพี่ได้
เออมีขึ้นอยู่
มีคลื่นอยู่
แต่ก่อนขึ้นไปซื้อน้ำก่อนนะ <laughs> ก่อนจะขึ้นเนี่ย
นี่มีมีดปลายกระตัดกิ่งไม้นะ ทวารนะ ใช้ชีวิตรอดในป่าอะ
<laughs> กินน้ำเถาวันนะ
หมูป่ามันยังรอดเลย กินน้ำจากหยด
อันนี้หน้าแรงแล้วนะ
ไปเลยไปเรื่อยๆไปถึงอ่าลานพุทธเลย
ไปถึงลานพุทธเดี๋ยวเอิญบอก แต่ว่าทางมันก็ดูโอเคกว่า เดี๋ยวเดินไปอีกสัก ไม่กี่เมตรเดี๋ยวค่อยกลับ เดินอย่างนี้ก็ระวังงูเงี้ยวเขี้ยวขอเลยเนาะ มาตรงนี้ก็ให้เกียรติสถานที่นะ ถึงไม่มีคนอยู่ก็ต้อง ให้เกียรติสถานที่นะครับเพราะว่าเป็น เป็นเหมือนส่วนหนึ่งของวัดเลยเนาะตรงเนี้ย แล้วก็เรื่องเล่าสิ่งลี้ลับอะไรอย่างนี้แถวชาวบ้านแถวนี้เขาก็ พูดถึงกันเนาะก็ ถ้ามาเที่ยวก็ ให้สำรวมเนี่ยสำรวมตัว ทางดีกว่าเมื่อกี้กะ เออทางดีกว่าแต่แต่ โอเคเดินกลับแค่นี้ดีกว่า ทริคของการเดินป่านะครับเวลาเราเดินเนาะเดินป่าแบบ มันอันนี้มีเชือกไม่ต้องกลัวหลงแต่ถ้าเกิดเดินไปอ่ะ เนี่ยตามระหว่างทางเราก็ หักกิ่งไม้เอาไว้ให้เป็นสัญลักษณ์เนาะแต่อันนี้ผมจะไม่หักเนาะปล่อยเขาไว้เงี้ย เพราะว่าเราไม่หลง หักไม่ต้องเด็ดนะหักแค่แบบ ให้เขางอ การเราหลง แต่ในบางที่พวกตามอุทยานบางทีเขาก็ไม่ให้หักจะมีพวกเชือกให้เดินตามอย่างเงี้ยเราก็เดินตามเชือกไปไม่ต้องไปเด็ดของเขา ถ้าแบบเป็นป่าชุมชนเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเขาหาของป่าได้อะไรได้มีหลายทางมีหลายเส้น หรือว่าเดินออกนอกเส้นทางเนาะเราการหลงแล้วก็เนี่ยเดินไปเราก็หักไปเดินไปเราก็หักไปอย่างเงี้ย เออช่วยป้องกันได้แล้วผมว่าทริคเวลาผมไปเดินแบบ เดินออกแบบเส้นทางใหม่ๆเนาะผมจะ เนี่ยพวก ถ้าบางทีอ่ะแบบ ทางหญ้าเงี้ยเป็นหญ้าใหม่ๆผมก็จะกวาดเลยเหยียบให้แบบหญ้ามันล้ม เผื่อคนตามเราเขาจะได้รู้ว่าเราเดินไปทางเนี่ย เดินเหยียบทำทางทำสัญลักษณ์อะไรของเราไว้ ว่าถ้าเกิดเป็นผมผมหลงป่าผมก็จะจะหา ตามรอยหญ้าที่มันล้มตามรอยกิ่งไม้ที่เขาหักอะไรเงี้ย แต่ก็ยังไม่เคยหลงนะแล้วก็ไม่คิดจะหลงนะ โอเคฮะ ทางดีกว่าชัดนัก ไม่ถึง แต่ทางดีกว่าเยอะ
อันนี้ให้อีเลยนะ
นี่ปิดคลิปจริงๆฮะ <sighs> คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไหนกดไลค์กดแชร์ด้วย กดติดตามสำคัญ โอเค บ๊ายบาย